ตอนนี้ไปก็มาคุยกันเรื่องการทำบุญ คนทำบุญบรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงยืนยัน ว่าเมื่อจิตใจตั้งทำบุญเสร็จทำบุญแน่นอนแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงยืนยันว่านิวิมานคออยู่แล้ว คือเจ้าของนี่ยังไม่ตาย แต่วิมานปรากฏอยู่ก่อน เรื่องราวก็มีอยู่ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ เวลานั้นปรากฏว่ามีท่านมานพท่านหนึ่งคือนันทิยะมานพ เป็นคนเคารพในพุทธศาสนาปกครองทรัพย์สินมากมายคือเป็นเศรษฐี มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระมหามุนี สร้างศาลาสีหน้าถวายพระพุทธเจ้าคือถวายเป็นของสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน หลังจากนั้นแล้วตอนกลางคืน สาอัครสาวกขององค์สมเด็จพระพิชิตมารคือพระโมคคัลลา พระองค์นี้มีความสำคัญมาก เรียกว่าวันนี้ทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทพูดเรื่องจริงทั้งหมดนะ ไม่มีนิทานและก็ไม่มีนิมิต นิทานก็ดีนิมิตก็ดีขบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าถือว่าจริงเกินไป เอาเหตุเอาผลเป็นสำคัญแต่ว่าในเรื่องนั้นๆให้ถือธรรมะเป็นเรื่องสำคัญธรรมะน่ะจริงแน่ มาตอนนี้ปรากฏว่าพระโมคคัลลาพระโมคคัลลานี่ท่านเป็นพระพิเศษ แต่พระที่ท่องเที่ยวในสวรรค์ในพรหมโลกในนรกแดนเปรตอสุรกายก็มีเยอะ ไม่ใช่มีพระโมคคัลลาองค์เดียว แต่ว่าแต่ละท่านต่างคนต่างไปต่างคนต่างรู้ ไปเห็นแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วก็มาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทด้วยความจริงใจ ว่าคนนั้นตายไปเกิดที่นั่นคนนี้ตายไปเกิดที่นี่ใครเป็นญาติยานาธิกาธิเกกันบ้าง เขาสั่งมาว่าอย่างไงท่านแนะนำตามนั้นเวลานั้นพระเจ้าพระองค์ยืนยัน แต่วันพระอุปตโมคคัลลานั้นไปแล้วไม่อยู่เปล่า ไปหามาทั่วพบทั่วแล้วก็กลับมาถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเหตุที่พบมานั้นเป็นความจริงหรือไม่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงยืนยันรับ ตอนนี้มาวันนั้นคืนวันนั้นที่นันทิยะมานพ ท่านถวายศาลาสีหน้าเสร็จ กลางคืนพระโมคคัลลาก็เจริญกรรมฐานตามปกติพระอรหันต์ พระอรหันต์นี่เวลาเจริญกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไปดูเวลานั่งขัดสมาธินี่มันไม่ได้ ท่านไม่ถือการขัดสมาธิเป็นเรื่องสำคัญ นั่งขัดสมาธิมือซ้อนกันนี่นะ เพราะว่าเป็นพระที่จบแล้วท่านใช้อารมณ์ได้แต่ทุกขณะ ขณะคุยกันนี่ท่านก็ใช้ได้ อย่าลืมว่าอรหันต์ใช้ฌานสมาบัติความเป็นทิพย์ไม่จำกัดเวลา จะพูดจะคุยจะทำงานทำการอยากจะรู้อะไรก็รู้ได้เห็นอะไรปุ๊บปั๊บมีความรู้สึก แต่ว่าพระอรหันต์เป็นพระเก็บ ไม่แสดงออกไม่ชูงวง อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลาย จงอย่าชูงวงเข้าไปสู่ตระกูล นั่นหมายความแสดงตนโอ้อวดว่าฉันเป็นพระอรหันต์บ้างฉันมีความรู้อย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ฉันไปเรียนชั้นนั้นชั้นนี้ฉันเป็นเรื่องฉันเป็นพระครูฉันเป็นพระเจ้าคุณอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วพระสมัยนี้ท่านก็เป็นอย่างนั้นไม่มีใครเขาชูงวงกัน แต่พวกชูงวงคงจะมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดาธรรมดา สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าห้ามสิ่งนั้นก็ย่อมจะมี ท่านบอกว่าเธอทั้งหลายจงอย่าชูงวงเข้าไปสู่ตระกูลคือประกาศตน ว่าฉันเป็นขั้นนั้นฉันเป็นขั้นนี้เพื่อความเลื่อมใสของบุคคล ที่บริการหนึ่งท่านบอกว่าจงทำตนเหมือนโมคคัลลา โมคคัลลาทำตนเหมือนแมลงภู่ เพื่อไปเชยน้ำหวานจากกลิ่นจากเกสรผลดอกไม้ แต่ได้กินน้ำหวานและดอกไม้เขาไม่ช้ำฉันใด บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายในพุทธศาสนาเวลาเข้าไปสู่ตระกูล จงอย่าทำให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทชอกช้ำในความเป็นอยู่และจิตใจ ก็ลงความว่าวันนั้นพระโมคคัลลาขึ้นไปบนสวรรค์ ก็ไปเจอวิมานที่เคยพบกันแล้วทุกๆวัน แต่ปรากฏว่าพอเลี้ยวเข้ามามุมหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ก็แปลก มีความแปลกใจว่าวิมานใหม่มันเกิดขึ้น วิมานนี้เป็นวิมานสี่มุขมียอด ใหญ่แต่การตาสวยสดงดงามมากแพรวพราวเป็นระยับ ท่านจึงหันไปถามเทพบุตรที่อยู่ใกล้ๆถามว่าวิมานนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง ท่านเทพบุตรองค์นั้นท่านก็ตอบว่าวิมานนี้เป็นวิมานของนันทิยมานพ เมื่อกลางวันวานที่แล้วมาปรากฏว่านันทิยมานพเขาถวายวิมานเอ้เขาถวายวิหาร ศาลาสีมุขในพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พอถวายเสร็จวิมานก็ปรากฏก่อน อากาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรท่านบอกถามว่าเป็นอย่างนี้ทุกรายหรือ ท่านมา ท่าน เทวดานั้นท่านก็บอกว่าเทพบุตรท่านบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกราย คนที่ทำบุญเสร็จมีวิมานทันทีทันใด มาพูดมาถึงตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็นึกถึงว่า คนที่ถวายสังฆทานนี้ความจริงถวายสังฆทานก็พร้อมด้วยวิหารทานคือปัจจัยที่นำมาถวาย ก็เป็นสังฆทานด้วยเป็นวิหารทานด้วยจึงมีวิมานปรากฏก่อนทุกคน อากสาวกขององค์สมเด็จพระทินพลก็มองดูไปที่วิมาน เห็นนางฟ้าเต็มไปหมดเป็นพันคน เวลานั้นบรรดานางฟ้าทั้งหลายก็ลงมาจากวิมานมากราบอัครสาวกขององค์สมเด็จพระทศพล แล้วเธอทั้งหมดก็กล่าวว่าภันเตพระคุณเจ้าผู้เจริญพระเจ้าค่ะ พวกฉันเป็นนางฟ้ามาอยู่ที่วิมานนี้ หวังจะบำรุงบำเรอเทพบุตรคือนันทิยมานพให้มีความสุข แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ปรากฏอยู่เปล่าว่างๆใจเหวงหวังเพราะไม่มีไม่มีเทพบุตร ที่จะบำรุงบำเรอ ฉะนั้นเธอคุณเจ้ากลับลงไปเมืองมนุษย์ ได้โปรดบอกนันทิยมานพด้วย ว่าเวลานี้วิมานใหญ่โตสวยงามที่สุดปรากฏแล้วในดาวดึงสเทวโลก เป็นที่อยู่ของท่าน แล้วก็มีนางฟ้านับฟันพันคอยบำรุงบำรุงบำเรออยู่ ขอให้นันทิยะเทพขอให้นันทิยมานพละจากอัตภาพจากความเป็นคน คือรีบตายแล้วมาเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ดีกว่า เธอเปรียบเทียบว่าอยู่เมืองมนุษย์ก็เหมือนกับใช้ถาดดินเหนียว มาอยู่บนสวรรค์ก็เหมือนกับใช้ถาดทองคำ พอเวลาเสร็จภารกิจปรากฏพระโมคคัลลาก็กลับ ตอนเช้ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศจบพระโมคคัลลาก็ฟังด้วย ความจริงพระอรหันต์ก็ฟังเทศจะนึกว่าเป็นอรหันต์แล้วไม่ฟังนะทุกองค์ยังมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรม และพระธรรมที่พระเจ้าทรงเทศอาจจะมีแปลกๆนิดๆหน่อยๆเป็นเป็นความรู้ใหม่ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเทศจบพระโมคคัลลาก็ทูลถาม ว่าคนที่ทำบุญแล้วแต่ยังไม่ตาย ปรากฏวิมานเกิดคอยและมีความเป็นความจริงเป็นประการใดพระเจ้าค่ะ ที่พระโมคคัลลาถามอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่พระโมคคัลลาอวดดี พระโมคคัลลาอวดเด่นพระโมคคัลลาจะอวดใคร เป็นความดีที่พระโมคคัลลาทำอย่างนั้นเพราะเป็นการตัดอารมณ์ของตัว ว่าการเห็นแบบนั้นเป็นอุปาทานหรือเปล่า คำอุปาทานเป็นการนึกขึ้นเองแต่ไม่แน่นัก คำอุปาทานอาตมาก็เคยเกิด เคยพบ วันนั้นวันหนึ่งมีอารมณ์มัวไปนิดหนึ่ง ก็ปรากฏว่าจากจะเฝ้าพระพุทธเจ้าขึ้นไป เห็นพระพุทธเจ้าสวยงามมากเปล่งปลั่งรัศมีเหมือนเหมือนปกติเหมือนทุกอย่าง กราบท่านแล้วก็ถามปัญหาบางอย่าง ปรากฏคำตอบผิด อาตมาถามมาถามถึงเหตุที่จะเกิดข้างหน้าระยะสั้นๆคือถามหนึ่งชั่วโมงต้องการผลต้องการผลในหนึ่งชั่วโมง ผลที่เกิดมาผิดก็แปลกใจว่าทุกครั้งที่เราฟังมาไม่เคยผิด วันต่อมาจึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทำใหม่เขาได้ทำใจสะอาดจริงๆไม่ผุนผันฟันแล่นไม่นึกถึงเรื่องราวที่คิดไว้ก่อน ก็พบองค์สมเด็จพระชินวรถามท่าน ท่านก็บอกว่าดูซ้ายมือดิ พอดูซ้ายมือเห็นเป็นรูปพระพุทธเจ้าแต่มีเขี้ยว ท่านบอกว่ามารเข้าขวางทางของเธอ ก่อนที่เธอจะมาเธอจงอย่าคิดอะไรก่อนจงทำเหมือนทุกครั้งที่เรามาเมื่อวานนี้ เธอคิดอะไรเสียก่อนแล้วขึ้นมาอารมณ์นั้นยังค้างอยู่เขาเรียกอุปาทาน เป็นนั้นว่าพระโมคคัลลาท่านตัดอุปาทานอย่างนี้เพื่อความมั่นใจ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสดับแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงตรัส ว่าโมคคัลลาเมื่อคืนนี้เธอไปเห็นมาเองแล้วใช่ไหม พระโมคคัลลาก็มีความมั่นใจนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท การทำบุญวิมานเขาคอยอยู่แล้วทุกคนให้มั่นใจในความดีของตน อย่างมีครั้งหนึ่งตามที่กล่าวมาว่าครั้งหนึ่งที่อาตมานิมิตคือว่าไม่ใช่นิมิต จิตมันวุบวับไปมันตายอ่ะ พูดง่ายๆแต่ใครก็เห็นเวลานั้นก็เป็นความตาย แต่มันใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนักจากเวลาสี่ทุ่มสักสองสามทุ่มเสร็จๆก็ไปถึงตีสอง กลับมา ตอนนั้นอีดีบอกว่าไปนั่งอยู่นั้นด้านกำแพงด้านหนึ่งตามที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็มองเข้าไปข้างในใสสะอาดสวยงามมากแพรวพราวมันยับสว่างมาก พระท่านบอกว่ามีวิมานเจ็ดแสนหลังคอยพวกเธออยู่ภายในเธอมีสิทธิ์แต่ยังเข้าไม่ได้คอยก่อน อันนี้ก็เป็นนิมิตอันหนึ่งที่จะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้บรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้เป็นนิมิตนะ ขอบรรดาท่านรู้ใช้กำลังใจของท่านพิจารณาดูก็แล้วกัน แต่ต่อมาวันหนึ่งเข้าไปทบทวนใหม่ถามวิมานชุดนั้นตั้งที่ไหนกันแน่ วันนั้นเข้าได้เข้าแล้วไม่อยู่ได้เพราะวันวันที่ผ่านมาแล้วที่พูดเข้าไปจะอยู่เลย คือไปแล้วจะอยู่เลยไม่กลับ ท่านจะเลยจึงห้ามเข้าเขต แต่เวลาวันมาวันต่อมาไม่เอาละจะไปแค่ดูเฉยๆท่านก็บอกว่าจากจุดนี้ที่เธอนั่ง หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือแล้วอยู่ทางซ้ายมือ วิมานเจ็ดใช้วิมานตั้งเรียงรายเป็นยับ ก็มีคนถามว่าคล้ายบ้านจัดสรรใช่ไหมก็บอกว่าใช่แต่บริเวณเขาไกลกว่ากันมากเขากว้างมากสวยสดงามบริยับ ก็เดินเข้าไปดูก็เกิดความเพลิดเพลิน ว่าวิมานนี้เป็นวิมานเฉาจริงๆไม่มีเจ้าของ ถ้าเป็นเมืองมนุษย์เราจะขายเลหลัง จะเลหลังคงได้หลายสตังค์แต่ว่าที่เป็นนิพพานขายไม่ได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาเหลือประมาณหนึ่งนาทีเศษๆก็ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เอาธรรมะเป็นเครื่องประจำใจไปใช้ปฏิบัติสักนิดหนึ่ง ว่าความดีเบื้องต้นของคนก็คือศีลห้า ทุกคนจงระมัดระวังศีลห้าคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พฤติผิดในกาม สี่ไม่พูดมุสาวาทห้าไม่ดื่มสุราและเมรัย ทั้งห้ารายการนี้ถ้าทำได้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นมหาเสน่ห์อย่างมาก เพราะการไม่ฆ่าสัตว์เป็นคนที่มีใจไม่ร้าย ไม่โหดร้ายอย่างนี้มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีเมตตาปราณีไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเป็นเสน่ห์ การไม่ลักไม่ขโมยของเขาทุกคนก็ไว้วางใจ มีเพื่อนมากมีต้องมีคนต้องการคบหาสมาคมจะไปพักที่ไหนจะไปนอนที่ไหนก็ได้ข้าวปลาอาหารไม่อดเพราะเขารัก นี่ก็เป็นเหตุความสุขใจการไม่ละเมิด สามีภรรยาของคนอื่นอันนี้เป็นเครื่องสบายใจอย่างหนึ่ง พอไปที่ไว้วางใจของคนไม่ทำลายความรักกันก็เป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์เกิดความรัก การพูดตรงไปตรงมาเป็นสัจธรรมอันนี้มีความสำคัญมากบรรดาแต่พุทธบริษัทรักษาให้ดี เป็นเสน่ห์มหาศาลต่อมาข้อสุดท้าย ที่พวกเราไม่ดื่มสุราปานไม่ทำสติสัมปชัญญะให้เสื่อมจะเป็นของดีมาก ทุกอย่างห้ารายการนี้ทำได้มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ ความทุกข์ใดๆที่มีอยู่แล้วในโลกที่ปรากฏมาก่อน ถ้าปฏิบัติตามศีลห้าที่องค์สมเด็จพระชินวรตรัสได้แล้วนี้บรรดาท่านทั้งหลาย เขาถือว่าเป็นศีลานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานบทสำคัญทำให้ท่านหลายมีความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า เวลาหมดแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี